สวัสดีค่ะ มากินข้าวปุ้นนำกันเนาะจ้ะเนาะ ข้าวปุ้นมื้อนี้ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาอีสานน้ำยาลาวๆเนาะจ้ะเนาะน้ำยาป่าลาวๆของอีสานเฮานั่นจ้ะคนอีสานเฮาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อมา ชุดละสามสิบเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ถ้วยใหญ่เติบอยู่จ้ะได้ใส่กะมังนี่ล่ะจ้ะ ชุดละสามสิบ ใส่ปลา ปลาหยังเนาะบ่ได้ถามเพิ่นจ้ะบ่ได้ถามแม่ค้าปลาดุกหรือปลานิลบ่ได้ถามแม่ค้า จ้ะสามสิบบาท มากินนำกันนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆนี่ยายใสซิมก่อน เป็นจั่งใด อืม อ๋อไคอยู่จ้ะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดี อีกสองนาทีก็ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกสองนาทีก็ทุ่มหนึ่ง ก็ยังบ่ทันมืดจ้ะเดี๋ยวนี้มืดช้าจ้ะ ปกตินี่คันหน้าหนาวนี่ห้าโมงครึ่งห้าโมงแลงครึ่งนี่ เขาจะมืดแล้ว อันนี้หนึ่งทุ่มประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆก็ยังยังบ่ทันมืดเนาะจ้ะเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ยายใสก็บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ยายใสซื้อมาโลดบ้านไคอยู่บ่เมื่อยเพราะว่าสิเฮ็ดงานแล้วเมื่อยจั่งสิมาเฮ็ดแนวกินเทื่อก็เมื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อืม ยายใสบ่อุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่ายายใสบ่มักกินอาหารที่ร้อนร้อน เพราะว่ามันเฮ็ดมาเพิ่นก็เฮ็ดตอนเพิ่นเฮ็ดมาก็ร้อนร้อนวือๆอยู่จ้ะ มาฮอดพออั่นถึงเวลากินมันก็พอดี คันมาอุ่นใหม่ก็ยายใสบ่มักเสียรสจ้ะ กินยาก อืม บักม่วงมันก็เนาะ บักม่วง บักม่วงอั่นโชคอนันต์หรือว่าสามฤดูบ้านเราล่ะจ้ะ โอ้ใส่ผักอั่นข้าวปุ้นนี่ก็ใส่ผักอั่นกะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ กะหล่ำกับถั่วงอก ยายใสก็ ไปไปล้างใหม่จักหน่อยอยู่จ้ะ เพราะว่า อันนั้น คำนึงถึงความสะอาด บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดนั่นอยู่ดอกเพราะว่าเราก็อยากอยากคักใจเนาะจ้ะเนาะแม่ค้าบางเทื่อเพิ่นก็อันนั้นอยู่แต่ว่าเราก็อยากคักใจ อืม เอาช่วงนี้เราก็ต้องนั่นอยู่ ระมัดระวัง ความสะอาดของเรา มื้อนี้ก็เป็นวัน วันจันทร์วันจันทร์ที่ ที่สิบสอง กรกฎาเนาะจ้ะเนาะ อืม จุดละสามสิบก็พอซื้ออยู่จ้ะสิว่าแพงก็บ่แพงสิว่าถูกก็บ่ถูกก็พอดีพองามจ้ะ คันเราเฮ็ดเองก็หมดหลายกว่านี้ คันเราเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เผ็ดดอกจ้ะพอดีจ้ะคันเผ็ดหลายก็กินยาก พอดีพองาม เด็กน้อยก็กินได้เนาะจ้ะเนาะ คันเผ็ดหลายเราอยากเผ็ดเราก็เติมอันนั้นเอา เติมลูกโดดเติมเติมลูกโดดเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกหน่อยๆจ้ะมื้อนี้บ่ได้ตกหลายไคอยู่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่จ้ะ มันตกหลายก็แย่อยู่ผ้าบ่แห้ง คำใหญ่ๆ <laughs> ยายใสกินคำใหญ่บ่ค่อยเป็นดอกจ้ะกินพอดีพองาม กินออกกล้องก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดบ่บ่กล้าปานใดจ้ะ ยังเขินอยู่ยังบ่ เก่งเวทีคือเพิ่น แต่ว่าถึงนั้นยายใสก็บ่กล้า <laughs> บ่ค่อยกล้ากินอันแบบเร็วๆอะจ้ะค่อยกินไป คันกินบ่ออกกล้องก็เร็วอยู่คันกินออกกล้องเราก็ต้อง เฮ็ดให้ให้ออกมาดูดีแหน่จั่งซี้นะ <laughs> ยายใสเฮ็ดอะโจ๊กๆบ่ค่อยเป็น <laughs> แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่อั่นความถนัดของไผมันเนาะจ้าบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ อืมแล้วแต่ไผถนัดแบบใดเราก็ก้าวก่ายกันบ่ได้ อืม ฟ้าก็ออกแดงๆนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ แดงๆนิดนึงว่าบ่เห็นบ่เห็นไกลโพดบ่เห็น บ่เห็น เมื่อวานแดงคักยายใสถ่ายเบิ่ง ขอจบคลิปเท่านี้ก็น่าจะเนาะแล้วมื้อหน้ามื้อรุ่นยายใสสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะว่าใสสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ อันคอมเมนต์กดไลค์ให้ยายใสกดติดตามให้ยายใสขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ฮักนะคะ สวัสดีค่ะ